รดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการ
ใส่ปุ๋ยอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดต้นนี้นะก็เป็นต้นที่ผมเนี่ยใส่ปุ๋ยนะตามวิธีที่ผมจะแนะนำนะเพื่อจะให้ต้นไม้ได้ประโยชน์จากปุ๋ยมากที่สุดนะดูความงามและอีกต้นหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ทำครบกระบวนการนะ ดูนะครับดูสภาพแตกต่างกันเลย เห็นไหมครับ จะเหลืองแล้วก็ใบก็ไม่ค่อยสวย นะซึ่งต้นนี้ก็จะดำมันวาวมากสองปัจจัยหลักนะที่ทำให้ปุ๋ยเนี่ยเกิดการสูญเสียแล้วก็ต้นไม้เนี่ยไม่ได้รับเลยอันดับแรกก็คือเกิดจากความร้อนของแสงแดดถ้าหากว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยไม่ได้รดน้ำให้มากพอให้ปุ๋ยละลายเนี่ยก็จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยโดนแสงแดดแล้วก็ระเหยไปนะครับต้นไม้ก็จะไม่ได้กินปุ๋ย อย่างเต็มที่ที่ควรจะกินและเหตุที่2เลยก็คือ โดนฝนนะตกหนักจนกระทั่งว่าช้าล้างปุ๋ยไปก็ไปดูวิธีการที่จะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่นะ แล้วก็ออกมาสวยงามแบบนี้นะครับไปดูวิธีการกันเลยครับ
ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือการใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเลยนะ นี่นะครับ ใส่รอบๆปลายใบ รดน้ำนะ น้ำที่ผมรดก็จะเป็นน้ำที่ใส่จุลินทรีย์นะครับรดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการคุมความชื้นของดินนะ อย่างเห็นเมื่อกี้ต้นใหญ่ที่ตอนแรกที่ผมบอกว่างามกว่าแล้วทีหลังเนี่ยน้องแซงก็เพราะนี่แหละฮะ ไม่ได้คุมโคนนะพอไม่ได้คุมโคนเนี่ยแสงแดดก็จะมาเผาทั้งปุ๋ยไปแล้วก็น้ำไป นะ ปุ๋ยก็จะระเหยน้ำก็จะระเหย เมื่อไม่มีน้ำเนี่ยต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะ มีอะไรเนี่ยลำเลียงปุ๋ยเข้าสู่ต้นได้ ใส่ปุ๋ยไปก็เสียเปล่าเสียเงินฟรีแล้วก็ต้นไม้ก็ไม่งามอย่างที่ตัวเองคิดด้วยเพราะฉะนั้น แค่นี้ คุมโคนใส่ปุ๋ยคุมโคน ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยงาม ได้แล้วนะก็อีกวิธีหนึ่งก็ เรียกง่ายๆว่าเป็นการอัวโคนแบบนี้นะปุ๋ยเราก็จะอยู่ในดินไปเลย นะเสร็จแล้วก็รดน้ำซะหน่อย นี่นะครับ หาเศษหญ้ามาคลุม อย่างนี้นะ คลุม ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก
จากในคลิปจะเห็นว่าต้นเล็กเนี่ยตอนก่อนทำจะเหลืองกว่านี้นี่เพิ่งทำแค่ ไม่กี่วันเห็นไหมจะเริ่มเขียวขึ้นแล้วและต้นนี้ก็เป็นต้นที่ปลูกพร้อมกับต้นเล็กเมื่อกี้และความสูงก็เท่ากันนะครับแต่ดูตอนนี้โตแตกต่างกันมากเลยนะ ต้นนี้ทำครบกระบวนการตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ โตห่างกันเยอะแยะมากต้นนู้นยังสูงแค่คืบเดียวแต่ต้นนี้เนี่ยไปไกลแล้ว1-2 คืบกว่าแล้วนะผิดกันเยอะเลย ใครปลูกต้นไม้แล้วใส่ปุ๋ยแล้วเหมือนไม่ค่อยโตก็ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ